ตำนานรัก ฉางเอ๋อและโฮอี้ เทพเทวีแห่งดวงจันทร์และเทพเจ้าผู้ปราบดวงอาทิตย์ ฉางเอ๋อ เป็นนามของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งแต่เดิมเคยอาศัยอยู่กับพ่อ แต่ด้วยความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นจากพระอาทิตย์สิบดวงจึงทำให้พ่อของเธอได้เสียชีวิตไป ซึ่งพระอาทิตย์ทั้งสิบดวงนั้นได้สร้างความทุกข์ร้อนให้กับมนุษย์เป็นอันมาก แล้วเรื่องราวทุกข์ร้อนของมนุษย์ก็ได้ไปถึงหูของจักรพรรดิแห่งสวรรค์ พระองค์จึงสั่งให้เทพแห่งธนูผู้มีนามว่าโฮอี้ลงมาที่โลกมนุษย์เพื่อช่วยเหลือให้ผู้คนพ้นจากความทุกข์ โฮอี้ได้นำเอาคันธนูสีแดงที่จักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้ประทานให้และนำลูกธนูสีขาวอีกผืนหนึ่งไปด้วย ในตอนแรกโฮอี้ได้พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้พระอาทิตย์ทั้งสิบดวงผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเพื่อโคจรรอบโลกเพียงวันละดวง เพื่อจะได้ให้ความอบอุ่นและแสงสว่างแก่มนุษย์อย่างพอเหมาะ ซึ่งก็จะไม่ทำให้โลกร้อนมากเกินไปจนทำให้ผู้คนบนโลกมนุษย์ต้องเดือดร้อน แต่พระอาทิตย์ทั้งหลายต่างไม่ยอมฟังคำขอของโฮอี้ ทำให้โฮอี้โมโหและตัดสินใจใช้คันธนูสีแดงและลูกธนูสีขาวยิงเข้าใส่พระอาทิตย์ผู้หยิ่งยโส โฮอี้ยิงพระอาทิตย์ร่วงลงมาทั้งหมดถึงเก้าดวงและเหลือไว้เพียงแค่ดวงเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นโฮอี้ก็ยังไม่ได้กลับขึ้นสู่สวรรค์เนื่องจากผู้คนได้ขอร้องให้โฮอี้อยู่บนโลกมนุษย์ต่อไป เพื่อช่วยปราบปีศาจร้ายต่างๆ จนวันหนึ่งฉางเอ๋อได้ออกไปตักน้ำที่ลำธารระหว่างทางกลับบ้านก็ได้พบกับโฮอี้ที่บังเอิญเดินทางผ่านมาพอดี โฮอี้รู้สึกชื่นชมในความงามของฉางเอ๋อจึงเอ่ยปากขอแบ่งน้ำจากนางซึ่งฉางเอ๋อก็ได้ยอมแบ่งน้ำให้ด้วยความยินดีแล้วในที่สุดทั้งสองก็ได้เกิดความรักและแต่งงานอยู่กินด้วยกัน ต่อมาเมื่อจักรพรรดิแห่งสวรรค์ได้เรียกตัวให้โฮอี้กลับสวรรค์ โฮอี้กลับขอปฏิเสธคำสั่งเพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกับนางฉางเอ๋อในโลกมนุษย์ต่อไป ด้วยเหตุนี้โฮอี้จึงถูกปลดจากความเป็นเทพเจ้าแล้วกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาไป แต่โฮอี้ก็ยังมีความปรารถนาที่จะมีชีวิตอมตะ เพื่อที่จะได้อยู่ครองรักคู่กับนางฉางเอ๋อไปตลอดกาล เพื่อความรักอันเป็นอมตะ โฮอี้จึงไปขอยาอายุวัฒนะจากเทพเทวีซีหวังแห่งเทือกเขาคุนหลุน โดยเขาจะต้องฝ่าฟันอันตรายและผ่านอุปสรรคมากมายจนกระทั่งได้ยาอายุวัฒนะมาครอบครองสมใจ ยาวิเศษนี้ทำจากผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง สามพัน ปีจะออกผลเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น เทพเทวีซีหวังได้บอกกับโฮอีไว้ว่า ยาวิเศษนี้มีไว้เพื่อความเป็นอมตะสำหรับคนถึงสองคนโดยต้องแบ่งกันกินคนละครึ่ง แต่จะต้องรอจนถึงวันเพ็ญเดือนแปดเสียก่อนถึงจะกินยาได้ หากกินก่อนหน้านั้นยานี้ก็จะไม่เกิดผลอันใดเลย แต่ถ้าหากว่าได้กินยาวิเศษนี้เข้าไปทั้งหมดไม่เพียงแต่จะได้มีชีวิตอันเป็นอมตะเท่านั้น แต่จะกลายเป็นเทพและได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์อีกด้วย โฮอี้รีบเดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฉางเอ๋อฟัง ซึ่งทั้งคู่ก็เฝ้ารอคืนวันให้ถึงวันเพ็ญเดือนแปดโดยไวเพื่อหวังจะครองรักและได้อยู่ร่วมกันไปจนชั่วนิรันดร์ แต่ศิษย์คนหนึ่งของโฮอี้ผู้มีชื่อว่าเฟิงเมิ่งแอบได้ยินถึงเรื่องยาอายุวัฒนะที่ทั้งสองคุยกันเข้า จึงเกิดความคิดชั่วช้าอยากจะแย่งชิงเอายาวิเศษมาเป็นของตน เฟิงเมิ่งเฝ้ารอโอกาสในตอนที่โฮอี้ออกไปล่าสัตว์และเดินทางกลับบ้านในยามที่ฟ้ามืดมิด เฟิงเมิ่งไปดักซุ่มรอโฮอี้อยู่กลางทาง เมื่อโฮอี้เดินผ่านมาโดยไม่ทันได้ระวังตัวก็ถูกตะบองของเฟิงเมิ่งฟาดเข้าไปที่หัวอย่างแรงจนเสียชีวิต หลังจากนั้นเฟิงเมิ่งก็มุ่งตรงกลับไปที่บ้านและขู่เอายาวิเศษจากนางฉางเอ๋อ เมื่อนางฉางเอ๋อได้รู้ว่าโฮอี้ได้ถูกศิษย์ทรยศดักทำร้ายจนเสียชีวิตก็รู้สึกเสียใจมาก แต่ไม่ว่าจะเป็นตายยังไงนางฉางเอ๋อก็จะไม่มีทางที่จะยอมให้ศิษย์ชั่วผู้นี้ได้ยาอายุวัฒนะไปแน่ๆคิดได้เช่นนั้นฉางเอ๋อจึงตัดสินใจรีบกลืนยาอายุวัฒนะทั้งหมดทันที แล้วพริบตานั้นร่างของนางฉางเอ๋อก็มีฤทธิ์อัศจรรย์ ตัวของนางล่องลอยสูงขึ้นไปสู่ท้องฟ้าเบื้องบน ยาวิเศษได้สำแดงฤทธิ์ให้นางฉางเอ๋อได้กลายเป็นเทพเทวีแห่งดวงจันทร์ เทพเทวีแห่งดวงจันทร์ฉางเอ๋อ ได้สถิตอยู่ที่ดวงจันทร์และจะคอยเฝ้ามองลงมายังโลกมนุษย์อันเป็นสถานที่ซึ่งได้รำลึกถึงความรักและความสุขของนางฉางเอ๋อและโฮอี้ตั้งแต่บัดนั้นไปจนตลอดกาล